อย่าเพิ่งเป็นหมอถ้ายังไม่รู้สิ่งเหล่านี้นะคะโปรดฟังไม่งั้นพลาดแน่ผิดทางไม่รู้ด้วยเว้ย สวัสดีครับเราทุกคนพบกับพี่น็อต TCASter นะครับวันนี้พี่น็อตจะมาเตือนเรื่องอะไรรู้ปะอย่าเพิ่งคิดจะเป็นหมอถ้ายังไม่รู้ห้าข้อนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าห้าข้อนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างไปฟังกันเลยค่ะ ข้อแรกค่ะถ้าคุณคิดความฝันว่าคุณจะต้องรวยจากการเป็นหมอหยุดเลยค่ะ หยุดเลยค่ะ บอกเลยว่าการเป็นหมอนั้นเนี่ยไม่ใช่เวที่ทำให้น้องร่ำรวยโดยตรงจริงอยู่ที่อาชีพแพทย์ค่าตอบแทนจะเยอะกว่าอาชีพอื่นๆที่เขามีกันก็อาจจะเป็นไปได้เนาะแต่เพียงแต่ว่าถ้าน้องมุ่งจะรวยเพราะการเรียนแพทย์หรือการจะเป็นหมออันนี้ไม่ถูกต้องคนที่ร่ำรวยเป็นร้อยล้านพันล้านแบบนั้นเนี่ยแน่นอนเขาต้องมีธุรกิจมีอะไรเป็นของตัวเองดังนั้นไม่ใช่เด็กๆที่ถูกต้องนั้นใครฝันจะรวยไปนู่นค่ะทำธุรกิจเนาะ ข้อต่อมาค่ะวันหยุดฮุลลาฮุลลา อัลลาลาลาไปทะเลฮุเลฮุเลน่าเกลียดมากอย่าไปทำนะคะ ต้องบอกว่าวันหยุดโดยเฉพาะหมอถ้าเป็นหมอที่ต้องรักษาคนไข้ในเชิงที่แบบดูแลคนไข้อย่างเงี้ยนะคะบอกเลยว่าวันหยุดสุดสัปดาห์ที่มันจะเกิดขึ้นเช่นหยุดเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เนี่ยต้องบอกว่าหมอมีหลายสายบางสายก็อาจจะทำได้เนอะในการหยุดเสาร์อาทิตย์แต่หลายสายส่วนใหญ่ก็จะต้องเข้าไม่ค่อยมีเวลาต้องเข้าเวรเนอะไหมต้องมีไปออกตรวจไม่ว่าจะเป็นสมมติถ้าอยู่อยู่โรงพยาบาลรัฐอยู่อาจจะต้องออกตรวจเอกชนวันเสาร์อาทิตย์หรือเปล่านะฮะดังนั้นไม่มีเลยค่ะแทบจะไม่มีแต่ถามว่ามีไหมมันมีนะแต่มันจะไม่สม่ำเสมอขนาดนั้นดังนั้นคิดฝันไปเลยว่าถ้าตัวเองต้องการจะเอออยากมีวันหยุดนะเบนจากแพทย์ไปเลยแต่อาจจะเป็นสายอื่นได้โนเลเซเช่นทันตะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เขาจะพอบริหารจัดการเวลาของตัวเองได้นั่นเอง ข้อต่อมาค่ะ <sighs> การฝันจะได้หลับพักผ่อนสนิทหลับสนิทเต็มอิ่มเมื่อเราเป็นหมอถ้าเรามีความฝันว่าเราต้องการจะนอนอ่ะพี่แนะนำอยู่อย่างหนึ่งคือเรารวยแล้วเรานอนไปเลยจบอันนั้นจะตอบโจทย์แต่ถ้าจะคิดว่าอยากนอนแล้วมาเป็นหมออันนี้พี่ว่าไม่ใช่เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าชีวิตหมอเนี่ยจริงๆแบบมันต้องตื่นตัวแทบตลอดเวลาโดยเฉพาะถ้าเป็นแพทยศาสตร์ย้ำนะเช่นบางทีมีการเข้าเวรฉุกเฉินตีสองก็ต้อง standby อยู่ก็ต้องแบบสามารถมารักษาคนไข้ต่างๆได้เนาะดังนั้นการนอนเต็มอิ่มจะไม่ใช่การตอบโจทย์ของคนที่ต้องการจะเรียนแพทย์หรือเป็นหมอนั่นเองค่ะ สี่ มีเวลาอยู่กับครอบครัวโอ้โหชีวิตได้แบบ
อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา คุณพ่อคะ คุณแม่คะนะคะ พี่ชายสวัสดีค่ะ พี่สาวสวัสดีค่ะ กินข้าวกันหนึ่งสองสาม
เวลาน้อยมากมันก็จะเป็นผลพวงมาจากการที่จะต้อง standby มีการเข้าเวรอะไรกันตลอดเวลาเหล่านี้เนี่ยมันก็จะทำให้เวลาที่อยู่กับครอบครัวน้อยลงดังนั้นใครขับเคลื่อนชีวิตโดยใช้ครอบครัวเป็นจุดนำอ่ะจะอาจจะไม่เหมาะกับการเรียนแพทย์หรือเปล่าหรือถ้าจะคิดในมุมว่าเราเรียนแพทย์เพื่อจะรักษาคนในครอบครัวได้ก็ต้องยอมรับนะว่าเราจะต้องมีบางเวลาที่เราจะเสียเวลาไปกับการทำอาชีพเราโดยการเป็นหมอเนี่ยแต่เราก็จะสามารถมารักษาพ่อแม่ได้ถ้าวันที่พ่อแม่เขาป่วยหรืออะไรก็แลกเอาแล้วกันครับว่าเฮ้ยถ้าจะเวลาครอบครัวอยู่กับครอบครัวเยอะๆอันนี้อาจจะไม่ ไม่ไม่เหมาะนะฮะแต่ว่าถ้าแลกกันแล้วรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเรามีวิชาชีพนี้และรักษาคุณพ่อคุณแม่ได้แล้ว work ก็ไปเลยค่ะ สุดท้ายนะคะการมีสุขภาพดีจริงๆหลายคนบอกว่าเรื่องนี้แล้วแต่คนมันก็จริงนะบางคนเป็นหมอก็ยังสุขภาพดีได้แต่การเป็นหมอมันเสี่ยงต่อการสุขภาพไม่ดีได้เพราะด้วยการบริหารจัดการเวลาการนอนไม่เต็มอิ่มเอยการต้อง standby ตลอดเวลาสมองตึงประสาทเครียดร่างกายมันก็จะหลั่งฮอร์โมนอะไรต่างๆผิดพลาดไปหมดมันมีคนที่สุขภาพดีได้เพราะเขาต้องควบคุมจัดการตัวเองให้ดีแต่อันนี้มันมีปัจจัยที่เป็นความเสี่ยงมาทำให้เราอาจจะไม่สามารถจัดการตัวเองได้ดีเท่าคนอื่นนะนะก็อาจจะทำให้เราเนี่ยอาจจะมีการป่วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นป่วยทางกายเองหรือจิตใจของเราที่เราจะมีภาวะตึงเครียดอย่างที่บอกไปเนาะดังนั้นใครฝันจะมีสุขภาพดี healthy อาจจะไม่ใช่ทางขนาดนั้นแต่ทำได้นะยังย้ำอยู่ยังมี way ทำได้แต่ก็จะต้องใช้เขาเรียกว่าควบคุมหรือมีวินัยตัวเองดีๆในการที่ทำให้ตัวเองสุขภาพดีในขณะที่ยังเป็นหมออยู่นะครับและนี่คือทุกสิ่งที่ต้องการจะเตือนแล้วก็ย้ำว่าเฮ้ยอยู่แบบถ้าเป็นคนที่มีลักษณะแบบต้องการสิ่งที่พี่น็อตบอกอันนั้นอาจจะไม่เหมาะที่จะเป็นหมอแต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยพี่หนูจะลุยค่ะหนูไปได้ค่ะหนูพร้อมแลกค่ะก็เชิญเลยค่ะนะคะว่าที่หมอทุกคนเนาะพี่น็อตเป็นกำลังใจให้แล้วก็รอไปรักษากับทุกคนอยู่นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะคะครั้งหน้าพี่น็อตจะมาพูดเรื่องอะไรก็รอติดตามแล้วกันอย่าลืมติดตามโซเชียลมีเดีย TCASter ทุกช่องทางพร้อมกับติดตาม YouTube TCASter กด subscribe กดกระดิ่งด้วยอย่าลืมกดดู description ด้วยเผื่อเขามีแปะลิงก์ขายคงขายของอะไรก็เผื่อเขาจะ lead ไปเนาะโอเคสำหรับวันนี้พี่น็อตก็ลาไปก่อนแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ